สวัสดีครับในเว็บนี้นะครับก็จะเป็นระบบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับอันนี้ทำแบบง่ายๆ ก็จะเป็นระบบโชว์รถเช่านะครับว่ามีรถเช่ารถอะไรบ้างแล้วก็เช่าต่อ เดือนเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่สนใจตัวระบบนะอยากได้เขียนไปเขียนโปรแกรมนะครับก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเป็นระบบง่ายๆครับก็คือเป็นข้อมูลเช่ารถนะครับก็จะมีรถประเภทต่างๆขึ้นมาครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดครับแล้วก็สามารถดูรายละเอียดข้างในได้นะครับเข้าไปดูข้างใน นี่ครับก็จะมีราคาบอกครับว่าเช่า กี่บาทต่อเดือนกี่วันต่อวันอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะมีรูปรถให้ดู นะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ขวามือแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นข้างหน้าเนี่ยก็จะมีสามารถ search ได้ครับ มี location นะครับเช่นในจังหวัดในประเทศไทย ในต่างประเทศนะครับคราวนี้ไปดูหลังบ้านกันดีกว่า หลังบ้านครับก็ login แอดมินเข้ามาครับ พอ login เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็น dashboard เป็น dashboard ธรรมดาครับต่อมาไปจัดการรถ วันนี้ก็เป็นจัดการรถก็สามารถเพิ่มรถใหม่ได้ นะครับใส่ข้อมูลลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ไขนะครับ สามารถแก้ไขได้ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดการยี่ห้อนะครับ นี่อย่างเช่น Audi อย่างเงี้ยครับมีทั้งหมด5รุ่นแล้วอยู่ในระบบ นะครับแล้วก็มีรถจำนวน1คันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจัดการรุ่นได้ครับตรงนี้เห็นไหมครับมีคำว่ารุ่น ก็จะเข้ามาจัดการรุ่นรถ ได้ครับอีกทีหนึ่ง ข้างในนะครับต่อมาก็จัดการสถานที่ครับสามารถเพิ่มสถานที่ได้ แล้วก็จะมีระบุว่าสถานที่ได้มีรถอยู่กี่คันนะครับ ต่อมาก็เป็นตั้งค่าทั่วๆไปครับไม่มีอะไรครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ ข้อมูลการ เช่ารถนะครับ ไว้โชว์ข้อมูลเช่ารถง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์ แอดใต้ล่างคลิปมากันได้นะครับ